โอเคครับ มันก็เป็นเวลาสักพักละหลังจากที่ผมได้อัดรีวิว APS ตัวนี้ไปวันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมันบ้าง แล้วก็ผมทำอะไรกับมันไปบ้างในช่วงเวลาเดือนกว่าๆนี้ โอเค เริ่มได้เลยครับ มาแบบง่ายๆ เร็วๆ ตัวนี้โดยรวมผมยังเล่นเป็นแพลตฟอร์มเดิม ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรแบบยิ่งใหญ่ไป หลักๆ ผมก็จะเล่นแบบทำตั้งใจทำเล่นเดิมเนี่ย ภายนอกที่ผมทำไปก็จะมีหาศูนย์ด้านหลังเล็กๆ มาใส่ ผมไปขโมยเพื่อนผมมานั่นแหละ rail cover grip สามเหลี่ยม แล้วก็ dot ตัวหนึ่งดีๆ แล้วก็ปลอกลดแสง นอกนั้นยังเป็นเดิมๆทั้งกระบอกผมไม่ได้ทำอะไรไปมาก นอกจากเอาไอมันเรียกว่าอะไรวะ ไอตัวแต้มของทามิยาที่มันแบบตัวไอ decal อ่ะผมจำไม่ได้มันเรียกว่าอะไรอ๋อใช่ panel line ผมเอา panel line มาเก็บตามแบบ line marking ทั่วไปหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนอกนั้นก็เป็นเดิมทั้งหมด อย่างที่ผมบอกครับไอตัวเนี้ยเดิมๆมันสวยอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะก็ได้ทำแค่ให้มันใช้ลงสนามได้ก็มี dot ตัวนึงแล้วก็accessory เล็กๆน้อยๆโอเค ภายนอกไม่มีอะไร ต่อไปภายในโอเค อันเนี้ยน่ามาบ่นภายในตัวนี้ด้วยความที่ว่าเกียร์มันเป็นเกียร์ Silver Edge เนี่ยครับภายในมันจะค่อนข้างแปลกกว่า M4 ทั่วไปเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ประมาณนี้ครับผมปัญหาที่เจอมีอะไรบ้างหนึ่งเลยมอเตอร์เดิมของ APS เดี๋ยวผมหยิบให้ดู APS มอเตอร์เดิม APS จากที่ลองไปลงสนามมารู้สึกได้ว่าแรงแม่งไม่พอจริงๆ มันกดแบบ feel เหมือนเล่นมอเตอร์ E&C แต่อาการหนักกว่า เพราะว่าด้วยความที่ตัวเนี้ยมันได้เฟือง 18 1จากโรงงานครับ อัตราทดมันก็โอ้ มันจะเน้นความแรงอะครับ มันจะไม่เน้นแบบเน้นไกลไว ตัวนี้ผมก็เลยรู้สึกได้ว่าโอ้ ไอตัวนี้ไกมันกดไม่สะใจเลยว่ะ ผมก็เลยวางมอเตอร์ G&G ใหม่เป็นมอเตอร์ตูดส้มนะครับผม แล้วก็เฟืองข้างในก็ยังเป็น 13 1ไอ18 1จากโรงงานเหมือนเดิม เพราะว่าผมขี้เกียจเปลี่ยน เพราะว่าถ้าจะเปลี่ยนตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างหลายอย่างอยู่ ด้วยความที่เกียร์มันไม่เหมือนชาวบ้านเขา มันลงได้แค่ 18 1 เท่านั้น ถ้าจะลง 13 1 ต้องปาดเสื้อเกียร์ออกหน่อย เพราะว่าเสื้อเกียร์มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ V2 ปกติเหมือนพวก M4 ทั่วไป ปัญหาที่เจอก็จะมีอีก คือชุดลมตัวเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าเป็นจากโรงงานหรือเปล่า แต่ O-ring ได้มามันเสื่อมสภาพแล้วมันเก็บลมไม่อยู่เลย ความแรงมันก็เลยตกแล้วก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น ผมก็เลยแกะออกมาเปลี่ยน O-ring ใหม่ O-ring ก็ ตัวนี้ไปหาไซส์ที่มันถูกต้องแล้วก็ใส่เทียบเอา แล้วก็ซีลลมใหม่ ด้วยความที่หัวแบริ่งไอหัวกระบอกสูบตัวเนี้ย มันเป็นโพลิเมอร์ O-ring ตัวเดียว วิธีบ้านๆถ้าเราไม่อยากจะเปลี่ยน ก็คือเทปพันเกลียว เทปพันเกลียวพันตรงหัวกระบอกสูบแล้วก็จับยัดมันแล้วก็พยายามซีลจนกว่ามันจะแน่น พอมันแน่นเท่านั้นก็จับประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไร หลักๆจะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัว O-ring นอกนั้นก็จะเป็นยาง hop ยาง hop ที่ให้มาแข็งยังกับหินเลย เหมือนกับ O-ring เลย วิธีแก้ทำไง เปลี่ยนสิครับ ผมเปลี่ยนใส่โพเรียบร้อยละตอนนี้ แล้วก็ซีล ตัวเรือน hop ใหม่ จริงๆ มันแค่เปลี่ยนยาง hop มันก็แน่นแล้วล่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก จับเซตแล้วก็เดิมๆมันให้เป็นตัวกดแบบ head hop มา ช่างบางคนก็บอกว่ามันไม่ค่อยดี บางคนก็บอกว่าดีสรุปก็คือดีเปล่าไม่รู้แต่ผมใส่ไปละ เพราะว่าผมขี้เกียจเปลี่ยน หลังก็จะเป็นประมาณนั้น ส่วนชุดลมหลังจากที่ซีลไปถามว่าเป็นไงก็ดีขึ้น ลมขึ้น แล้วก็นิ่งขึ้น ตอนนี้ใส่เป็นสปริงตัดของพี่รัน ความแรงรีดอยู่ประมาณ 330-340 นิ่งๆ แต่ถ้าจะลงสนามนอกอาคาร ผมใส่เบอร์100 guarder เบอร์100 guarder จะรีดได้อยู่ประมาณ 390 หลังจากที่ซีลลงไปใหม่ทั้งหมด ซึ่งโอ้โหความแรงเกือบความแรงน่าโดนเตะมากผมบอกเลยในบางสนาม ตัวนี้มันความแรงเท่ากับตัวหน้ายาว CM16 ของผมละหลักๆเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าจะลง advance ก็ขันตูดเปลี่ยนสปริงได้เลย ตอนแรกผมเกือบโดนใบแดงในสนามละ เพราะว่าปืนแม่งแรงเกินเกือบลงไม่ได้ ดีนะที่ว่าผม แบบเอา ดึงสปริงออกมาได้ครับ ดึงสปริงออกมาได้แล้วก็ถอดไอ้ที่ผมยัดเพิ่มไว้ออกไปความแรงมาถึงลงได้ หลักๆก็ จะเป็นประมาณนั้นนะนอกนั้นก็จะเป็นพวกปัญหาเบ็ดเตล็ด ปัญหาเบ็ดเตล็ดที่เจอก็จะเป็นสปริงคันลังเนี่ยครับ ด้วยความที่ว่าคันลังตัวเนี้ยมันจะเป็นระบบเดียวกับ GBB สปริงมันก็เลยจะอยู่กับแผ่นคัดปอก คันลังก็จะเป็นแค่คันลังเปล่าๆเลยนะครับ เนี่ยครับสมมติค้างไว้มันก็เป็นคันลังเปล่าๆ ก็ไม่มีอะไร สปริงตัวเนี้ยใช้ไปสักพักอ่ะมันจะยืด ถ้าถามผมทำยังไง ผมไปร้านสปริงเอาแบบสปริงมาให้เขาเทียบให้เทียบทำอะครับ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าร้านเขาไม่มีเทียบก็สั่งทำจะโดนไปประมาณไม่เกิน 50 บาทหรอกครับ สั่งมาเปลี่ยนก็แค่นั้นครับคันลังก็กลับมาแน่นเหมือนเดิมละแล้วก็จะมีแผ่นคัดปอกที่ไอตัวค้างอะครับร่องมันที่มันทำให้มันค้างโบได้ครับร่องมันจะสึกตามกาลเวลาก็ไม่มีอะไรมากก็ตะไบปาดปาดปาดสองทีให้มันตรงเสร็จ แล้วเราก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผม APS ตัวนี้ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละ ถ้าตัดปัญหาแบบเล็กๆน้อยๆแบบเบ็ดเตล็ดอย่างเช่นการที่ว่าจากโรงงานแม่งปาดจาระบีมาให้เยอะมาก วิธีแก้ แล้วก็ทิชชู่ แค่นั้นพอ นั่งล้างใหม่ทั้งกระบอกก็โอ้โหเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันเพราะว่าโอ้โหมันเละมาก ใช้รอนสัน cotton bud เช็ดตามเรือน hop ตามแบบซอกๆอะไรนิดหน่อยก็สะอาดละ ใช้งานได้ แล้วเราก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่อยากจะบ่นก็คือบางทีตัวเฟืองปรับโหมดมันชอบไปปีนกัน ก็ต้องแกะมาแล้วก็มานั่งแก้ใหม่ แล้วก็grip มอเตอร์ตัวเนี้ยจะปรับระยะได้ค่อนข้างลำบากในระดับหนึ่งด้วยความที่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยึดด้วยตัวเดียวคือหลักการ grip มอเตอร์ปกติอ่ะมันจะเป็นน็อตยึด2ตัวเสียบเข้าไป แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นเกี่ยวแล้วก็กดเข้าไปล็อกตัวหน้าตัวเดียว ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่มอเตอร์ พอผมใส่ G&G ไปแล้วตูดมันดูเพเยอะขึ้นมานิดนึงเหมือนหัวมันจะยาวกว่าหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่ผมใส่แล้วมันไม่มีปัญหา หรือมันยังไม่ขาด ถ้ามันขาดผมค่อยเปลี่ยน แต่ถ้ามันไม่ขาด ผมก็ไม่เปลี่ยน ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรขนาดนั้น มันก็พอหักลบกันได้แหละ โอเค หลักๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมว่าผมเจออะไรกับมันไปบ้าง โอเค คลิปนี้คลิปสั้นๆ เสร็จไป